นี่ก็จะเป็นลูกนะครับขนาด เก้าสิบ มิล เดี๋ยวผมใช้เวอร์เนียร์วัดให้ดูนะครับ ตอนประกอบ นี่ก็จะเป็นฝา ฝาสูบซึ่งทำการปิดตาน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขนาดใบวาล์วใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะเป็นเป็นเสื้อตัวอย่างนะครับผมอ่าตัวนี้จะไม่มีตาน้ำแล้วครับ เดี๋ยวทุกคนต้องมีข้อสงสัย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในวิธีการทำดีกว่า เดี๋ยวผมบอกให้ว่าทำไมถึงไม่มีตาน้ำนะครับ
ปกติตาน้ำมันจะขึ้นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมนี่อย่างเงี้ย แต่อันนี้ไม่มีตาน้ำแล้วนะครับ เทียบให้ดูสองอันนะครับ เค เอ็กซ์ สี่ศูนย์สองนะครับ ซี ซี หัวลูก ซี ซี เบ้าฝา ซี ซี ปาเกน อ่า นะครับ อัตราส่วนการอัด สิบสามจุดสี่ต่อหนึ่ง
เป็นไงกันบ้างครับหลังหลังหลังจากได้รับชมคลิปในการประกอบเอ่อ klx สี่ศูนย์สอง ไปแล้วอ่ะ มีใครยังสงสัยตรงจุดไหนไหมครับว่า ทำไม ผมเชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามในถามนี้ แต่ผมบอกว่าตอนนี้มันยังไม่จบนะครับ หลังจากที่ผมประกอบไอตัวเสื้อของตัวตัว klx สี่ศูนย์สอง ตัวนี้ไปแล้ว แต่ระหว่างที่ผมประกอบอยู่เนี่ย ไอตัวลายลายในการในลายในการผลิตของเสื้อตัว klx สี่ศูนย์สอง อ่ะซึ่งบอกว่าตัวเสื้อผมสั่งทำพิเศษขึ้นมาอีกอีกหนึ่งตัวครับผม ซึ่งเป็นเสื้อเขาเรียกว่า cylinder custom นะครับต้องบอกว่าเป็นเสื้อที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเจ้า klx เรียกเจ้า klx สี่ศูนย์สอง คันนี้โดยเฉพาะเลย เพราะผมจะเพิ่มปริมาณน้ำที่อยู่ในห้องเสื้อ ซึ่งของเดิม ของเดิมมันทำไม่ได้แล้วในในในบล็อกเครื่องของเสื้อสูบตัวเดิมนะครับ มันทำได้ในในปริมาณของมันแค่นั้น มันทำได้ที่ผมกังวลที่ผมกังวลอยู่มันก็กลัวว่ามันจะมีปัญหาเรื่องความร้อน ผมเลยสั่งทำเสื้อไอตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ย ผมจะเพิ่มขนาดตัวเสื้อที่มันโตขึ้นมา แล้วเพิ่มในครีบระบายความร้อนด้านหน้ากับด้านหลังครับผม บริเวณน้ำน้ำที่ความจุน้ำที่อยู่ในกระบอกสูบตัวเนี้ย มันเยอะละ มันเยอะละ ถ้าเยอะน้ำเยอะขึ้นมาความร้อน ผมว่าความร้อนมันก็จะมันก็จะลดลงไป จากที่เราดูคลิปจบไปแล้วในส่วนประกอบต่างๆ เนี่ย คือผมไม่ได้ผมไม่ได้จะมาลดความร้อนที่ตรงนี้แค่แค่จุดเดียวผมผมทำตั้งแต่ปั๊มน้ำแล้วก็ท่อน้ำที่มีตัวอะแดปเตอร์ต่อขึ้นมาช่วยระบายความร้อน ถ้าอยากเห็นไอตัวเสื้อตัว custom น่ะ ว่ารูปทรงหน้าตาดีไซน์มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อดีกว่าครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวเสื้อตัวนี้ครับ ตัวเสื้อ อ่า ซี เอ็น ซี อัลลอยตัวนี้ครับผม ซึ่งออกแบบมาพิเศษ บริเวณรอบ รอบ รอบเสื้อสูบตรงนี้เราจะมีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ เนื่องจากของเดิมมันมีปริมาณขีดจำกัดใช่ไหมครับ ผมจึงเอา เอาเสื้อของเดิมนะส่งไปให้เขาแล้วก็ทำการออกแบบดีไซน์เจ้าเสื้อตัวนี้ออกมา แล้วก็เราจะสังเกตเห็นนะครับผมว่าด้านหน้า หน้าปลอกก็จะมีครีบระบายความร้อนอยู่เห็นไหมครับ บริเวณรอบตัวตัวปลอกก็จะไม่มี ไม่มีตาน้ำเหมือนเดิมนะครับผมเห็นเราสังเกตด้านข้างทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดทุกสิ่งอย่างนะครับผมสังเกตด้านหลังนะครับ สังเกตด้านหลังครับ มันก็จะมีครีบครีบอยู่สาม สาม สามอันนะครับผมก็ ก็จะมีมีระบายความร้อนทั้งด้านหน้าและหลังคือในตัวเสื้อคือปริมาณปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นน่ะคือมันก็จะระบายความร้อนอยู่แล้ว แต่ผมผมจะเพิ่มครีบด้านหน้าและหลังไปเพื่อช่วยในระบายความร้อนให้เพิ่มเพิ่มไปอีก เราจะสังเกตเห็นประเกนนะครับ ประเกนทองแดงที่เราวางลงไปแล้ว สังเกตเห็นไหมครับ มันจะมีบริเวณเนื้อด้านข้างที่เพิ่มขึ้นมา นี่คือที่ผมทำทำให้เขาออกแบบขึ้นมาให้ตัวเสื้อมันใหญ่กว่าเดิม เพราะเราจะมีปริมาณน้ำที่อยู่ในเสื้อครับ เยอะ เยอะกว่าเดิม เนื่องจากขนาดลูกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะ เราสังเกตเห็นนะครับ บริเวณด้านเสื้อด้านด้านซ้ายและด้านขวาครับ ก็จะมีขนาดขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่าของเดิมนะครับผมนะ เราคือเราจะออกแบบให้มันเยอะที่สุดเท่าที่ในตัวรูเสื้อของมันนะครับ พวกนี้ครับ มันจะทำได้นะครับ
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากเราได้รับชมเจ้า klx สี่ศูนย์สอง กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราได้เห็นกราฟกันโมเดโนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คือรถคันนี้ก็ และ กราฟก็ต้องบอกว่า torque torque เจ้า สี่ร้อยสอง เนี่ยจะจะเยอะกว่า เยอะกว่าแรงม้า แรงม้าอยู่ที่ประมาณ
สามสิบแปดจุดหกเก้า ครับ torque เอ้ยเออเท่ากันครับ torque โทษที torque เท่ากันครับ อ่า torque สามสิบแปด
แรงม้า สามสิบแปด นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ ตื่นตาตื่นใจกันไหมครับผม เดี๋ยวหลังหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำการทดสอบบน บนถนนอีกทีเอ่อต้องบอกว่าเป็นเป็นทางเป็นทางเป็นทางวิบากอีกทีว่าหลังจากนี้เราได้ทำเสร็จไปแล้วเนี่ย เราไป test สถานการณ์จริงว่ามันจะมีปัญหาจุกจิกอะไรไหม อย่าอย่าอย่าลืมกดติดตามนะครับ ติดตามไว้ครับผมจะได้ไม่พลาดการรับชมจากช่อง Keng Engine นะครับผม ยังไงก็ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกันคลิปต่อไปครับผม
สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะเจ้าปีศาจคันนี้เลย
อ้าวมีแอร์ทำไมอ่ะ
วิดีโอต่อไปเนี่ย มันจะมันจะ มันจะลงไม่ได้ มันจะลงไม่ได้ เดี๋ยวเอาไป
ถ้าพร้อมตบมือ